โอเค หลังจากจบชั้นที่10ไปแล้วคราวนี้ต่อชั้น11เลย เริ่มยากแล้วทีนี้ แล้วก็ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง GenshinLogTH นะครับผม โอนย้ายมาจากช่อง KimZaOnLinE นะ มาต่อเลย อย่าไปลำมาก เดี๋ยวเวลา ชั้น11นะจ๊ะ ตัวละครทั้งหมดในทีมได้รับโบนัสความเสียหายไม้ 75% เข้าใจง่าย เขาท้าทายไปเลย มา มีโล่ไม้ มีพี่ขวาน มีพี่ยักษ์ไฟฟ้า อันนี้แก๊งน้ำแข็ง ไอ้บีแก๊งน้ำแข็ง แก๊งน้ำ ชอบบิน ไม่พ้นการอยู่อ่ะ ไอ้พวกนี้ จับมาฟีดแต่ ทันโบเนี่ย หรือจะเอาหยานเฟยมากระทืบหรือวะ หยานเฟยก็หากินง่ายดีนะ อิเล็กโทรไฮโด แช่แข็งเหรอ เอามาแช่แข็งใช่ไหม ไอ้นี่พวกนี้ต้องมีน้ำบ้างนั่นแหละ ไอ้พวกโล่ไฟทั้งหลายแหล่เนี่ย โอเค ประมวล คำนวณก่อน เกตเดอร์ ไอ้พวกบินใช่ไหม โอเค ต้องมีเย่หลานละ หลักๆเลย มีเย่หลาน มีเย่หลาน ไอ้พวกนี้เอาไงดีวะ มีเย่หลาน หรือจะเล่น มันบอกว่ามีโบนัสไม้ให้ หรือจะเล่นทีมไฮเปอร์บูมดีวะ พิจารณาแป๊บ Hydro Abyss Mage Hydro Mimic Raptor Mimic Fox อย่างน้อยต้องมีน้ำแข็งว่ะ แต่ผมเล่นการอยู่ไม่ค่อยเก่ง จริงๆ เล่นไม่ค่อยเก่ง ถ้าจะเอาเดียวหน้าไปก็ เอาไว้แค่เป็นโล่อะ คงเอาเป็นให้เป็นไปมากกว่านี้ไม่ได้ เอาไงดีวะ ของมันต้องมีอ่ะ ไม่ใช่อะไร ไฮโดรอิเล็กใช้น้ำแข็งอยู่แล้ว หรือจะให้มันติดฟอสเป็นจบๆหรือว่ายอมเอาจัด ทีมอายาโตะไป ไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่แนว โอเค ทะเลาะครึ่งล่างก่อน ฉีฉีตีไม่โดน นะ แน่นอนอยู่แล้ว โอเค กันอยู่แล้วก็ อ่ะ แก้ปัญหาแล้วหนึ่ง ไอ้พวกเนี้ยชอบลอยไปบินมาบางทีน่ารำคาญอยากจะฟอสมันจบๆไปเลยนะ เอาแบบไหนดี แนะนำกันหน่อย ถ้างั้น โอเคเอาสวมหมวกไป ครึ่งบน ต้อง ครึ่งบน หรือจะเอาทีมน้ำไปกระทืบดีวะ ไอ้พวกเนี้ยบางทีมันเหนียวเว้ยต้อง เล่นกันแบบหนักๆเลยอะนะ ไอ้ชุดบนนี้เอาไงดีเนี่ย ชุดบน ถ้าเอาชุด พิจารณาแป๊บ ชุดบน ถ้าเล่นแบบนี้ ได้ไหม ลองดูโอเค เอาชุดนี่แหละหากินง่ายดี ถ้าจะเอาติดฮิวด้วยตามจริงเอาไอ้ ซีโดบุมาก็ได้ แต่ถ้ามีโล่แล้วก็ไม่จำเป็นหรอก เอาเมื่อกี้ลืมดูบัฟโอเคไม่ว่ากันอะ บัฟมันเปลี่ยนทุกวันเยอะ
Commit it to memory.
มา
Here comes the cash. Gotcha.
อะไรนักหนาสู ฮะอะไรนักหนา อะไรกันนักหนา ไม่ต้องแหกปาก
Busted. Take it easy.
เปิดโล่ อย่าให้เสีย
Shine down. Grow, grow, grow. Make yourselves at home.
เปิด มา
Game's up. Fun's over. Gotcha. Commit it to memory.
ไม่ต้องเนียนไปเรียนมาใหม่ แรงโว้ย แค่นั้นแหละ ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่ เดี๋ยวดูห้องนี้ไหวเปล่าไม่รู้เอาตามมีตามเกิดตามดวงเลยแล้วกัน แบบนี้
Shaken and stirred.
เปิดอันติไปก่อน
Adorn my night! Into the wind.
รวบมาแบบนี้ มาได้อยู่
Look at you, Boozle. All hail.
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
No touching.
พอได้อยู่
Squall and Fury.
มันชอบไม่อยากรำคาญไอ้พวกบินเนี่ยไม่ใช่อะไร
Know your place.
กระทืบไอ้ตัวอยู่พื้นเปิดโล่ไปแบบนี้ การอยู่ สอยไปเลยฮาซึฮะ
One with wind and cloud.
เหลือตัวเดียวก็เล่นแบบนี้แหละง่ายดี
Think you can bully me? Born of ice and frost.
อีก เอาเวรกรรมลืม เฮ้ยเดี๋ยววิเกียมก่อน โอ้ล่วงล่วงล่วง
Can't handle your drink.
ไม่ต้องเนียนไปเรียนมาใหม่เอาแบบนี้เลยด้วยกัน เอาแบบนี้เลยดีกว่าคาซึฮะทำงาน
Access denied.
เปิดอันติแบบนี้แล้วก็ แช่ทิ้งไปเลย ดีบัฟกูเหลือเกิน กระทืบเขาสักทีเอาไม่จบไม่จบใช่ไหม
Born of ice and frost.
แถม แบบนี้ แถมไปเลย โอ้โหเหนื่อย <laughs> เหนื่อยแต่พอได้อยู่นะ แต่ถ้าเห็นมุกนี้นี่ถ้าปั้นเฮโซน่าจะสนุกกว่าห้าสี่ดาวอ่ะคือผมไม่ได้ปั้นไง เพิ่มอัตราขี้ของตัวละครโอเคและความแรง 15% อันดับแรกเปิดโล่
Illusion shattered.
แตะไม้เปิดอันติกลางวง แบบนี้
Share my knowledge. Grow, grow, grow.
อันติไรเดน ใช้บ้าง
Now you shall perish.
เดี๋ยวข้างบ้าน สงสัย
Shine down.
เก็บไว้ทำไมนักหนาปาดไปเลย ใช้บ้างใช้บ้างไม่ แค่นั้นแหละ
Commit it to memory. Here comes the cash. Illusion shattered. The Temple of Wisdom. Grow, grow, grow. Torn to oblivion.
ปาด มาลุมเข้า มาลุมเข้ามาลืมแล้วเหรอไรเดนมีโล่มันอะไรนักหนาเปิดแบบนี้
Shine down. This may hurt a little. Things are about to get dicey.
แล้ว ก็
Quietly now.
จิ้มน้ำไว้ แค่นั้นแหละเรื่องเงียบนะ บางคนก็พยายามจะเก็บอันติไว้เล่นไอ้ห้องสุดท้ายกันไม่เป็นละเสียเวลา
Next on the agenda.
เยอะไรมานี่เลย
Think you can bully me? Look at you, Boozle.
เอามึงก่อนเลย ไม่ต้องเนียนไปเรียนมาใหม่
Fallen leaves adorn my night, one with nature.
ดูดมานี่ทั้งคู่เปิดโล่การ อยู่
Glaze over.
ช่วยหน่อย
Access denied.
แบบนี้ไง ดูดมานี่เล่นมาเนี่ย กระทืบสักทีเถิด
Born of ice and frost.
The wind knows. Squall and fury.
มา เหนียวเหรอเรา
No touching. Shaken and stirred.
Into the wind.
ไอเถอะ โอเค
Clouds
แหกปากอะไรแถวนี้มานี่
This is long overdue. Can't handle your drink. Huh?
The wind knows.
มานี่มานี่ โอ้ยโอ้ยติดแข็ง
Think you can bully me?
The wind rises.
มา กระทืบลงตรงกลาง แบบนี้เอาไม่ตายไม่เป็นไรดูดเอ้า เวรกรรม ไม่ต้องเนียน เรียนมาใหม่ เวร อ่ะโอเคจบ โอ้เหนื่อย ใครบอกว่าง่ายไม่ง่ายนะชั้น11เนี่ย กดจนแทบคีย์บอร์ดแตก ขอโทษ เพิ่มความชำนาญธาตุของตัวละครขึ้น80หน่วยเอา นะ มา ชั้น11อยู่ไหนมีอีก อ่ะมาแค่2เหรอ โอเคได
Stabilize.
้
There is no escape.
ไม่ต้องมาปาดนู่นปาดนี่ มันเสียเวลา
Grow, grow, grow. Make yourselves at home. Game's up. Fun's over. Now you shall perish.
มาแบบนี้ดีกว่าเรื่องเงียบ
Committed to memory.
มานี่รวบคู่
Quiet now.
มานี่
Order guide you.
แข็งไปสักพักหนึ่งแล้วกัน
Things are about to get dicey. Grow, grow, grow. Share my knowledge. Torn to oblivion.
เสียเวลาปาดทิ้งเลยดีกว่ารวดเร็วทันใจรวบแบบนี้ไปเลยจะตายก็ตายไม่เป็นไรโล่พี่หนามันจะปักฟันฟันไปสิฟันไปสิอุ้ย
Gather.
ไม่ตายเว้ย
Game's up. Fun's over.
ตายก็ไม่เป็นไรห้องสุดท้ายแล้ว
Committed to memory. Yeah, yeah, yeah.
ไม่ต้อง
This might hurt a little. Yeah.
จบไหม ไรเดนเกือบขิด <laughs> เลือดเหลืออยู่หลักสิบ โอ้ตายแล้ว ไรเดน เอามึงก่อนเลย
Think you can bully me?
Into the wind.
ตัวรำคาญระดับ10
Fallen leaves, adorn my night, one with nature.
มานี่มานี่
Access denied. The incense.
The wind rises.
Cry loud.
กระทืบแพ็คคู่เอาวืดชิบหาย
Glaze over.
ไม่ต้องมาแพ็คน้ำแข็งใส่
You, Foodhound.
เปิดโล่
Blow
Into the wind.
แพ็คเลย สมหมวกทำงาน
That's far enough.
ไหนมาเนี่ย มันอะไรนักหนา โอติกูดาว อยู่ใส่ไปใส่อีก
Born of ice and frost.
วุ่นวายเหลือเกิน
Squall and fury.
อู้ตาย
Wretched vermin!
โอ้โหเหนียวเหนียวเหนียว
And stir! For Rex Lapis!
The wind knows.
ไปให้เถอะ โอ้โห เกือบหมด7 นาทีอ่ะลองคิดดูมันเหนียวด้วยไม่ใช่ไม่เหนียวเหนียวจริง คลิปนี้รวมๆแล้วล่อไป13-14 นาทีนี่คือไม่ธรรมดาแล้วอ่ะ ยากนะยาก มา รับรางวัลก่อน โอเค เปิดกล่อง ตามระเบียบ ถ้วย ป้องกัน เตรียมโดนย่อย ไม่มีประโยชน์อะไรเลยไอทิศ โอเคสำหรับ ชั้น 11นะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเล่นไม่กี่นาทีก็เหนื่อยแก่ละต้องเข้าใจด้วยผมแก่ละ36 37ละ นะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละเดี๋ยวไปเจอชั้น 12แต่ชั้น 12เนี่ยผมจะรันรอบเดียวนะแล้วก็ไม่ไปเล่นเก็บเพราะว่าอย่างที่ผมบอกแหละเวลาพักผ่อนเวลานอนอะไรผมก็ใช้พอสมควร โอเคคลิปนี้ตัด